จริงเป็นเนี่ยขยับได้ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวจริงนะเสมือนจริง
ค่ะ อย่าไปยืนใกล้ห่างเขานะคะ
นะฮะ ร้องได้ด้วยร้องได้ด้วย น่ารักเลยหุ่นจำลองไดโนเสาร์แรปเตอร์ไทยสกุลใหม่ของโลก3สายพันธุ์ครับรูปร่างเสมือนจริงสามารถขยับแขนขาสะบัดหางได้รวมทั้งส่งเสียงร้องได้ถูกนำมาจัดแสดงไว้ภายในบริเวณรอบอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็เด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจกันครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเหมือนได้เข้าไปอยู่ในยุคไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์คจริงๆเลย นอกจากนี้เนี่ยทางเด็กๆก็ยังสามารถไปร่วมเล่นสนุกกับกิจกรรมการขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์ที่มีการนำตัวอย่างชิ้นกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดค้นพบในประเทศไทยทั้ง3สายพันธุ์ครับก็คือภูเวียงเวเนเตอร์แย้มนิยมฉายาเจ้าสายฟ้า แล้วก็วายุแรปเตอร์หนองบัวลำพูเอนซิสฉายาเจ้าวายุและก็สยามแรปเตอร์สุวัตติฉายาเจ้าสลาตันรวมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายครับอย่างเช่นการเรียนรู้เรื่องของพืชโบราณยุคดึกดำบรรพ์การค้นหาพืชโบราณที่ปัจจุบันยังคงหลงเหลือให้เห็นโดยประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าชมร่วมกิจกรรมได้จนถึง31สิงหาคมนี้นะครับโอ้ยังมีเวลานะฮะพอสมควรเลย โดยการกิจกรรมจัดกิจกรรมนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การสวนพฤกษศาสตร์และกรมทรัพยากรธรณี จัดหุ่นจำลองไดโนเสาร์เสมือนจริงมาแสดงถึง 24 ตัวครับภายใต้ชื่องานว่า Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนาก็เป็นการจัดนิทรรศการไดโนเสาร์ครั้งแรกในประเทศไทยเพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ธรรมชาติวิทยาธรณีวิทยาซากดึกดำบรรพ์สร้างแรงจูงใจให้กับเยาวชนและประชาชนเกิดความรักความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ได้สัมผัสกับประสบการณ์แปลกใหม่ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยฮะ หากระดูก กระดูกแรปเตอร์ อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะอันนี้เขาเป็นกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยได้ลองแบบลองดูว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยในการที่จะค้นหา กระดูกไดโนเสาร์เนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างอาจจะดูหนังกันบ่อย
แบบนักธรณีวิทยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
เด็กๆชอบนะเหมือนได้ย้อนอดีตกันนะ